วันนี้นะคะมาเก็บขยะที่หาดในยางนะคะ Phuket Green Day ร่วมกับกลุ่มโรงแรมแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็องค์กร บริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ ขยะเยอะมากเลย ที่เก็บยากก็จะเป็นพวก ถุงหรือว่า เชือก ที่ว่าโดนทรายฝังนะคะ เหมือนที่เด็กๆกำลังขุดอยู่ มันจะฝังลึกมากเลย เอาขึ้นลำบากมากเลยค่ะ เป็นขยะมรสุมนะคะ แล้วก็ ส่วนที่ข้างบนบนหาดก็จะเป็นขยะพวก ขยะฝาขวดน้ำเยอะมากเลย แล้วก็แก้วพลาสติก เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยฝาขวด แล้วก็พวกเศษพลาสติกอะค่ะ ฝาขวดนี้เจอเยอะมากเลย
A wonderful good morning to the Green Day champions of Sakoo, the Green Day champions of Nai Yang Beach, and that is you, all of you. Yeah. Thank you so much for today, for the help. I would like to particularly thank the Oboto of Sakoo. I also want to thank the team of the headquarters of Sirinath National Park. I also want to thank the Proud Phuket Hotel. Our sister hotel, The Slate. The Nai Yang Beach Resort. The Dewa Phuket next door. The Cooling Horse House, the Nai Yang Park Resort and Boss Bar, the Pullman Phuket Arcadia, Nathon Beach, the LifeCo, the Airport Authority of Thailand, AOT, and the Office of the Provincial Commercial Affairs, Phuket, and everybody else who joined us today to keep our living room clean. I hope you counted how much you collected today. It was 1.7 tons of waste. Wow. And that is amazing.
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญาเหลาล่านะคะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เป็นชุดควบคุมชลวของหมู่5ตำบลสาคูค่ะจ้ะวันนี้คือตั้งใจมาร่วมเพราะว่าหนึ่งมีการเชิญจาก หน่วยงานใช่ไหมคะ แล้วก็ คือ ปกติถ้าพื้นฐานของหมู่5เขาจะทำกิจกรรมภายในบ้านในหมู่บ้านของอยู่แล้วอะค่ะ แล้วทีนี้คืออาจจะมีบ่อยๆ
อ๋อ
แต่ถ้าโซนนี้บางครั้งมันอาจจะนอกเหนือกันในนอกเหนือเขตรับผิดชอบ แต่ถ้ามีหน่วยงานหรือองค์กรหน่วยไหนเชิญมาก็คือจะมาร่วมตลอดอะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ วันนี้ก็โอเคนะคะ <laughs> อากาศก็ดีด้วยลงตัวค่ะ ก็อยากรณรงค์อะค่ะ เพราะว่าพื้นฐานของหมู่บ้านอยู่แล้วก็คือ รณรงค์เกี่ยวกับการหนึ่งการรักชุมชนส่งเสริมให้เด็ก รักชุมชนรักหมู่บ้านก็คือหนึ่งและกิจกรรมให้เด็กทุกเดือนอยู่แล้วค่ะเก็บขยะรอบหมู่บ้านของเรา แล้วก็ ถ้าพูดถึงภาพรวมการรักษาความสะอาดนี้แน่นอนค่ะมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด มันรวมถึงสิ่งแวดล้อมอะไรด้วยต่างๆ ก็อยากให้ชาวบ้านนักท่องเที่ยวหรืออะไรถ้ามาเที่ยวก็อยากช่วยหนึ่งชิ้นด้วยเก็บหนึ่งชิ้นด้วยค่ะ เพราะว่า มันดีต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ภาพมันอะไรทุกอย่างมัน Phuket หาดจะได้สวยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มนะคะ ตัวแทนจาก The Slate Phuket ค่ะ วันนี้เราก็มาร่วมกับ The Green Day นะคะ กับโรงแรมหลาย ๆ โรงแรมเลย แล้วก็หน่วยงานหลายหน่วยงานทั้งราชการ แล้วก็หน่วยที่ไม่เป็นที่เป็นเอกชน วันนี้ก็ขยะเยอะมาก เราเริ่มตั้งแต่ 9 โมง ตอนนี้ 10 โมงครึ่งก็คิดว่ายังจะต้อง ทำต่อไปนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่ก็จะฝากทุกคนนะคะ ทั้งtourist แล้วก็ทั้งที่เป็น local ทั้งคนที่มาใช้พื้นที่หาดในยางตรงนี้นะคะ หรือว่าแค่มาเที่ยว แล้วก็คนที่อยู่พื้นที่เองก็ช่วยรณรงค์โดยการไม่ทิ้งขยะนะคะ แล้วก็หรือถ้าหากว่ามาปิกนิกก็นำขยะกลับบ้านนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงก็โอกาสหน้ามีอีกก็มาช่วยทำความสะอาดหาดในยางได้อีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อรุณพรอินชวนค่ะ Operation Manager นะคะ หรือว่าผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการโรงแรมพราว Phuket ค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมที่หลาย ๆ ท่านได้เห็นนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของการเก็บขยะนะคะ จะเป็นการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนนะคะ ก็จะมีองค์อำเภอถลางนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลสาคูแล้วก็กรมการปกครองนะคะ รวมไปจนถึงโรงแรมที่อยู่ละแวกในยางนี้ทั้งหมดนะคะ กิจกรรมที่พวกเราจัดขึ้นในวันนี้เนี่ยก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ส่งเสริมกระจายรายได้ให้กับ ชาวบ้านที่อยู่ในท้องถิ่นด้วยนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเก็บขยะก็ดี หรือว่าในส่วนของงานไตรกีฬาที่จะเกิดขึ้นวันที่ 24 นี้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ
ทางโรงแรมอยากขอขอบพระคุณนะคะ ทั้งทางภาครัฐและเอกชนนะคะ ที่มาช่วยทำความสะอาดหาดในยางวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ทางประชาชนที่อยู่ที่หาดในยางด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ